สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวง ในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีพฤษภกับอาจารย์กบค่ะ โดยในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นดวงได้ปัสสาวะเกณฑ์ ก็จะส่งเสริมในเรื่องบารมีทางด้านการงานให้กับชาวราศีพฤษภค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายโดยละเอียดกันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีพฤษภกันสักนิดนึงก่อนค่ะ ราศีพฤษภนั้นถือเป็นราศีกลางธาตุดินนะคะ เป็นภพแห่งกระเป๋าสตางค์ของดวงโลกและก็ดวงเมืองค่ะ โดยมีดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความรักและเงินตราเป็นดาวประจำตัว จึงส่งผลให้ชาวราศีพฤษภนั้นมีความโรแมนติกในหัวใจค่ะ ชอบเสียงเพลง ชอบในเรื่องของการละเล่น ชอบในเรื่องของดนตรี การแสดง รวมไปจนถึงการชอบศิลปะทุกแขนงเลยล่ะค่ะ ชอบสะสมในเรื่องของเงินตรา สะสมในเรื่องของทรัพย์สินที่เพิ่มมูลค่า และว่ากันว่านะคะ ชาวราศีพฤษภนั้น หากได้นั่งนับเงินทุกวัน หรือว่าได้มีโอกาสดูสมุดบัญชีที่มีตัวเลขเพิ่มขึ้นทุกวัน จะมีความสุขความชื่นใจเป็นอันมากเลยล่ะค่ะ อีกทั้งชาวราศีพฤษภนั้นยังมีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความเด็ดเดี่ยวมั่นคง ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง ปรับตัวไม่ค่อยเก่งนักนะคะ แล้วก็มีความสุขุมคัมภีรภาพ รักสงบ ซื่อสัตย์ และยังหยิ่งทรนงอีกด้วยค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในเดือนกุมภาพันธ์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ชาวราศีพฤษภนั้น ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดาวพระศุกร์ซึ่งถือเป็นดาวประจำตัวของท่าน ยังคงเดินเสริฐค่ะ ซึ่งการเดินเสริฐนั้นถือเป็นการเดินเร็วกว่าปกติของดวงดาวนะคะ โดยเดินในลักษณะแบบนี้ต่อเนื่องมาจากเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะ อีกทั้งดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวแล้วก็เป็นดาววาสนาของท่าน ยังเดินจรอยู่ในเรือนสุภะ ซึ่งเรือนสุภะนั้นก็หมายถึงความสุขความสำเร็จ ความคิดความฝันความปรารถนานะคะ ร่วมกับดาวกลุ่มใหญ่อีกสี่ดวงในช่วงสามสัปดาห์แรกของเดือน และเดินจรได้ตำแหน่งปัสสาวะอุดมเกณฑ์ในเรือนการงานในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนค่ะ จึงส่งผลให้ภาพรวมในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ชาวราศีพฤษภนั้นมีโอกาสประสบความสำเร็จทางด้านการงาน การเงินและสิ่งที่ปรารถนาเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ทีนี้เรามาดูโดยละเอียดในเรื่องของการงานบ้างนะคะ ทางด้านการงาน ดวงได้ปัสสาวะเกณฑ์ก็จะเสริมบารมีในเรื่องการงานเป็นพิเศษในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ โดยในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ การงานของท่านนั้นอาจจะมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการได้รับความร่วมมือจากผู้คนที่อยู่ในแวดวงการทำงานอยู่บ้างค่ะ แต่ท่านก็จะแก้ไขปัญหาต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ โดยงานของท่านจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไปค่ะ เนื่องจากท่านได้เกณฑ์เพชรเม็ดเอกกับดวงชะตา คือดาวอาทิตย์เดินจรได้ปัสสาวะเกณฑ์ในเรือนการงานค่ะ โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะคะ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน เดินจรร่วมกับดาวอาทิตย์คู่สมพลค่ะ ซึ่งดาวคู่นี้เมื่ออยู่ร่วมกันแล้วจะมีกำลังมากนั่นเองค่ะ ท่านหยิบจับทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จได้โดยง่าย เมื่อดาวเดินจรคู่กันในเรือนการงาน จึงส่งเสริมให้การงานของชาวราศีพฤษภนั้น มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ สำหรับท่านที่ตกงาน รองาน หรือว่าเกิดวิกฤตทางด้านการงานมาจากช่วงก่อนนี้นะคะ ท่านก็จะโชคดีในเรื่องของกิจกรรมการงานเป็นพิเศษ โดยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเลยล่ะค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของเงินเงินทองทองบ้างนะคะ ในเรื่องของเงินเงินทองทองนั้น ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดาวพระพุธซึ่งถือเป็นดาวการเงินของท่านนั้น ยังเดินโคจรเป็นพินทุบาทกับดวงชะตา โดยเดินในลักษณะเป็นพินทุบาทต่อเนื่องมาจากเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ อีกทั้งดาวพระพุธนั้นยังเดินโคจรถอยหลังพักองศาอีกด้วยนะคะ โดยเดินโคจรถอยหลังพักองศาจนถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ก็ส่งผลให้สภาพคล่องทางด้านการเงินของท่านนั้นไม่ค่อยดีนักนะคะ ท่านจะมีรายจ่ายมาก และสำหรับบางท่านอาจหมายถึงรายรับที่ลดลงค่ะ หากท่านต้องซื้อสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูง หรือว่าต้องใช้จ่ายเพื่อการลงทุน ก็ขอให้ท่านนั้นพิจารณาให้รอบคอบค่ะ เพราะอาจทำให้ท่านนั้นขาดสภาพคล่อง หมุนเงินไม่ทัน จนเกิดเป็นความเครียดความกังวลขึ้นมาได้ค่ะ และสำหรับชาวราศีพฤษภบางกลุ่ม ที่มีพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือว่าผู้คนที่คุ้นเคยกัน เข้ามาขอหยิบยืมเงินทอง หรือว่าขอให้ท่านช่วยเหลือเซ็นค้ำประกันให้ ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านบอกปฏิเสธไปก่อนนะคะ อีกทั้งในช่วงนี้นะคะ ท่านไม่ควรจะไปรับปากอะไรกับใครในเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะ เพราะบางทีตัวท่านเนี่ยอาจจะหมุนไม่ทัน แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปช่วยเหลือเขาในเรื่องของเงินเงินทองทองได้ แต่ถ้ารับปากไปแล้วเนี่ย บางทีเราทำไม่ได้เนี่ยมันอาจจะทำให้เราเสียคำพูด แล้วก็เกิดการผิดใจขึ้นมาได้ในภายหลังค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของความรักบ้างนะคะ ทางด้านความรักสำหรับคนโสดค่ะ ท่านจะมีเสน่ห์แพรวๆเป็นพิเศษกว่าในรอบหลายๆปีที่ผ่านมาเลยนะคะ โดยจะมีคนที่เข้ามาทำให้ท่านนั้นหลงไหลได้ปลื้มบ่อยครั้งขึ้นนะคะ แล้วก็ท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกหัวใจเต้นแรงประหนึ่งยืนอยู่ข้างตู้ลำโพงที่มีเสียงเบสหนักๆเลยล่ะค่ะ และความรักของท่านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้มักจะมาแบบรวดเร็วแล้วก็รุนแรงด้วยนะคะ และสามารถนำพาไปสู่การลั่นระฆังวิวาห์ได้ด้วย ทีนี้มาดูข้อควรระวังบ้างค่ะสำหรับสุภาพสตรีก็ขอให้ท่านระมัดระวังการตั้งครรภ์โดยไม่ได้ตั้งใจเอาไว้บ้างนะคะ และสำหรับสุภาพบุรุษนั้นก็ให้ระมัดระวังการเปจนกระเป๋าแฟบค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ดาวพระอังคารซึ่งถือเป็นดาวคนรักคู่ครองของท่าน ยังคงเดินจรอยู่ในเรือนวินาศไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ สำหรับท่านที่มีปัญหาความรักมาก่อนหน้านี้นะคะ ปัญหาต่างๆจะคลี่คลายลงไปค่ะ แต่ท่านยังคงต้องระมัดระวังในเรื่องของความเสียหาย อันเกิดจากความประมาทของตนเองเอาไว้บ้างนะคะสำหรับสุภาพสตรีนั้นที่ท่านเพิ่งเริ่มคบเริ่มพูดคุยกับใครบางคน ก็อย่าเพิ่งไว้ใจไปไหนมาไหนกับเขาตามลำพังนะคะ เพราะบางทีท่านอาจจะถูกปลุกปล้ำให้เกิดเป็นความเสียหายขึ้นมาได้ค่ะ และตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ไปจนถึงช่วงปลายเดือนก็ให้ระมัดระวังหญิงหรือชายที่มีเจ้าของแล้วเข้ามาพัวพันทำให้เกิดเป็นความเสียหาย และสำหรับท่านที่ปกปิดความสัมพันธ์ในเชิงของรักๆใคร่ๆมาช่วงหนึ่งแล้ว ในช่วงจังหวะวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ไปจนถึงช่วงปลายเดือนค่ะ ก็ให้ระมัดระวังความลับอาจจะเปิดเผยขึ้นมาได้นะคะสำหรับท่านสุภาพบุรุษหากมีการร้องขอให้ช่วยเหลือในเรื่องของเงินเงินทองทองจากหญิงสาวที่ท่านเพิ่งเริ่มคบเริ่มคุย หากท่านรู้สึกลำบากใจก็ให้ตอบปฏิเสธไปได้เลยนะคะ สำหรับคนมีคู่ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ คนรักคู่ครองของท่านจะมีโลกส่วนตัวสูง หรืออาจหมายถึงเขาหรือเธอนะคะ มีกิจกรรมบางอย่างที่ต้องไปโฟกัส จนไม่ค่อยได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านเลยล่ะค่ะและสำหรับบางคู่อาจหมายถึงการปลีกวิเวกอยู่ตามลำพัง จากสภาวะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหรืออาจจะหมายถึงสภาวะของความซึมเศร้าก็ได้ค่ะ และสำหรับบางคู่อาจหมายถึงการพลัดพรากห่างไกลกันชั่วคราว เนื่องมาจากกิจกรรมการงานหรือภาระหน้าที่ต่างๆที่จะต้องรับผิดชอบ เช่น การเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่การงานในต่างจังหวัดเป็นต้นค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพและเกณฑ์อุบัติเหตุบ้างค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ พระราหูซึ่งถือเป็นดาวบาปพระเคราะห์นั้น ยังคงเดินโคจรทับดวงชะตาของท่านอยู่ จึงส่งผลให้ชาวราศีเมษนั้น ก็อาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่บ้างค่ะ และในช่วงนี้นะคะ ไวรัสโควิดก็ยังคงระบาดกันอยู่ในเมืองไทย ยังไม่ได้ห่างหายไปไหนนะคะ เพื่อความไม่ประมาท ท่านก็ควรปกป้องตัวเองให้ดีนะคะ หากไปไหนมาไหนเนี่ยก็ยังคงต้องใส่แมสและหมั่นล้างมือให้สะอาดอย่างสม่ำเสมอค่ะ และสำหรับท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับความเสี่ยง เช่นอาจจะเกี่ยวข้องกับของแหลมคม การปีนป่ายขึ้นที่สูง หรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของความร้อน หรือว่าขับขี่ยวดยานพาหนะนะคะ ขอให้ท่านระมัดระวังอุบัติเหตุ อุบัติภัย ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ไปจนถึงช่วงปลายเดือนค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของโชคลาภบ้างนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดาวพฤหัสบดี ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภของท่านนั้น ยังคงเดินเสริฐค่ะ ซึ่งการเดินเสริฐนั้นถือเป็นการเดินเร็วกว่าปกติของดวงดาวนะคะ เรียกว่าเป็นการเดินส่งผลดีกับดวงชะตาของท่านในเรื่องของโชคลาภ ก็จะมีผลให้โชคลาภทางการเงินของท่านนั้นเกิดขึ้นแบบง่ายๆ ตลอดทั้งเดือนเลยล่ะค่ะ ทีนี้เรามาดูเคล็ดเสี่ยงโชคกันบ้างนะคะ เคล็ดเสี่ยงโชคในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ท่านก็มีโอกาสจะได้โชคลาภจากบุคคลที่อ่อนวัยกว่าค่ะ หรือได้โชคลาภจากเด็กๆนะคะ เช่น ถามเลขจากเด็กๆ หรือให้เด็กๆช่วยเสี่ยงโชคให้ก็ได้ หรือท่านจะขอโชคลาภจากเทพที่มีความเป็นเด็กก็ได้นะคะ เช่น ขอโชคลาภจากไอ้ไข่ น้องจุก น้องลักยม น้องกุมาร เป็นต้นค่ะ ทีนี้เรามาดูเคล็ดลับการเสี่ยงโชคในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์บ้างค่ะ หากในช่วง สิบหก กุมภาพันธ์นั้น ท่านได้รับของขวัญของฝาก ก็ให้ลองนับจำนวนชิ้นสิ่งของของของขวัญของฝากนั้น หรือว่าให้พิจารณากล่องหรือถุงของขวัญดังกล่าวก็ได้ค่ะ หากมีตัวเลขปรากฏอยู่ ก็ให้นำตัวเลขดังกล่าวนั้น มาลองลุ้นโชคลุ้นลาภดู ก็มีโอกาสที่จะได้ลุ้นโชคกันนะคะ การทำนายดวงของอาจารย์กบนี้อาจจะไม่เป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เนื่องจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลก็จะมีดวงดาวตั้งรับที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ขอให้ชาวราศีพฤษภนั้นโชคดีมีความสุข ขอให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ขอให้มีโชคมีลาภทางการเงินกันอย่างง่ายๆ ทำงานขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆ ซื้อหวยถูกหวยซื้อลอตเตอรี่ถูกลอตเตอรี่ และรวยกันแน่นๆทุกคนทุกท่านเลยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และถ้าต้องการตรวจเช็คดวงชะตาแบบละเอียดกับอาจารย์กบ สามารถติดต่อได้ที่ Line ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวแล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยละค่ะ สวัสดีค่ะ